ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา แกะกล่องนะครับเจ้าตัว NanoVNA นะครับผม ตัวนี้เป็นตัววัดนะครับความถี่นะครับ เปิดฝามาแล้วนะครับจะเห็นนะครับคู่มือ การใช้งานนะครับ จะมีสายนะครับต่างๆนะครับ สายต่อนะครับเป็นขั้ว เอส เอ็ม เอ นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ปากกานะครับน่าจะเป็นปากกา จิ้มหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มีสาย ยู เอส บี to ยู เอส บี Type C นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ บนโทรศัพท์นะครับ สามารถที่จะ หาดูค่าต่างๆผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ มีนะครับ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Type C แล้วก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี นะครับ น่าจะเป็นสายเอาไว้ชาร์จนะครับ ต่อมานะครับ หัวทองเหลืองเป็น ขั้วนะครับ ตัวนี้ เป็น dummy load นะครับ dummy load ตัวนี้เป็นฝาปิดนะครับ น่าจะเป็นตัวไว้ calibrate นะครับตัวไว้ calibrate เครื่องนะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ยนะครับมีสายอะไรไม่รู้นะครับ สายเหมือน pick กีตาร์เลยนะครับ ก็น่าจะ เอาไว้จิ้มหน้าจอเหมือนกันประมาณนี้แหละนะครับ คิดว่านะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็น เอส เอ็ม เอ นะครับข้อต่อตัวต่อตรงนะครับตัวหนอนนะครับ สุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนะครับ นาโน นะครับ วี เอ็น เอ นะครับ นะครับผม ด้านบนนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C มีสวิตช์นะครับ มีสวิตช์ แล้วก็มี นะครับน่าจะ ปุ่มปรับการทำงานนะครับผม เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ นะครับ หน้าจอติดนะครับ ตัวนี้ เอส ดับเบิลยู นะครับ Channel ศูนย์นะครับ Channel ศูนย์ อ่า Channel ศูนย์น่าจะเป็นพอร์ตนี้นะครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ โอ้ นะครับ ขึ้นไปเยอะนะครับ เดี๋ยวจะลองเอา dummy load นะครับ dummy load มาลองใส่ดูนะครับ ครับ เอา dummy load ใส่ดูลง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ นะครับ ย่านความถี่ไหนนะครับ ลองปรับไปนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า ครับ นะครับ หมุนออกดูนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาสายอากาศมาลองวัดดูนะครับ สายอากาศตัวนี้นะครับ อ่า เป็นหัวสีเขียวนะครับ เป็นของ นะครับ เป็นของค่ายไหนหน้า ไบนารีหรือเปล่า นะครับ ไบนารีแอนตินานะครับ สีเขียวๆน่าจะเป็นหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ หัวสีเขียวๆเนี่ย หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาใส่ที่เครื่องดูนะครับ ผลการทำงานมันจะนะครับเป็นยังไงนะครับ ในการวัด เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ย่าน หนึ่งสี่ห้า นะครับ อ่า เอส ดับเบิลยู อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบหก เลยนะครับ เดี๋ยวลองปรับนะครับ เลื่อน เลื่อนมา หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ มาแล้วนะครับ นะครับ นะครับ หนึ่งห้าเก้าจุดเก้าสี่ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ลง สอง สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง สอง อ่า ลง หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง นะฮะ ไม่ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ลงที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก จุดที่ หนึ่งหกหนึ่ง นะครับ แบน นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก อยู่ที่นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงเสมอไปนะครับ เพราะว่าอ่ามันอาจจะบังนะครับอ่าตัวนี้ผมเอามือจับสายอากาศนะครับ มันวัดค่าไม่ได้เลยนะครับ มันอาจจะเอาไปวัดค่าในที่โล่งนะครับ วัดค่าในที่โล่งนะครับ ที่ไม่มีอะไรบังนะครับ หนึ่งหกนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในห่วงย่านความถี่นะครับ ที่ให้มานะครับผม ค่านะครับ ปากกาเมื่อกี้ เดี๋ยว นะครับ เราจะลองตั้งค่าดูนะครับ จิ้มนะครับมีขึ้นนะครับ Display นะครับมีแท็ก เดี๋ยว back นะครับ text นะครับ back เอาเป็น loss นะครับลองปรับดูนะครับ ค่า loss นะครับ ลบเท่าไหร่ ลบสิบเก้า ดี บี ลบสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ดี บี นะครับ เอส ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับ อยู่ที่ย่านความถี่ หนึ่งหกศูนย์สามสองศูนย์ นะครับ เอาไว้แมทสายการ์ดได้นะครับไอ้เจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ นะครับปิดก่อนนะครับ ดูด้านหลังตัวเครื่องนะครับ Frequency นะครับ ห้าสิบ เค นะครับถึงสามร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ สามร้อยเมกะเฮิรตซ์ ถึงเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ถึง หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ Power ห้าโวลต์ ยู เอส บี สามร้อย มิลลิแอมป์ Max นะครับ หมายเลข serial number ตัวเครื่องนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับผม เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ อุปกรณ์ครบกล่อง นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับผม นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวจะลงราคาไว้นะครับ อุปกรณ์ได้ครบกล่องนะครับผม สามารถที่จะเอาไปแมทสายกาดนะครับ ไปวัดสายกาดนะครับ วัดอุปกรณ์สื่อสารได้นะครับ